ทำมือยังไงนะ ถูกเปล่า ถูกเปล่าทำมือดิอันนี้สีฟ้าใช่ไหมอันนี้สีเหลืองใช่ไหมอ่ะทำมือสีฟ้าให้ครูดูก่อน
โทษนะ
ฟ้า
อ่าสีฟ้า
เอาก็มาทางนี้มันเห็น
ไง
เดี๋ยวกำมือสามนิ้วอ่
ทำมือทำมือฝั่
ไม่เห็น
า
ง
ฝั่ง
กำมือ
นี้อ๋อฝั่งนี้
แบนิ้วออกเราจะได้เห็นลูกศรลูกศรจะชี้ตามนิ้ว เล็บไปอ่ะโอเคถูกต้องสีฟ้าสีเหลือง สีเหลืองไม่ทำมือให้ครูดูก่อนเหรอค่อยใส่เนี่ย
เอา
สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลืองลูกศรไปทางไหน
ลูกศรไปทางนี้
เออกำกำกำ โอเค
นิ้วน่ารักอะ
เห็น เห็นการวนของลูกศรไหมแสดงว่าถูกไหมเนี่ย
เอ้ยถูกค่ะ
ถูกเหรอเฮ้ยเห็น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 ปลายลูกศรไหม ลูกศรลูกศรตามเล็บลูกศรตามเล็บเออ
ต้องไปฝั่งนี้
โอเค ไหนพอดึงออกปุ๊บเนี่ยสับสนกันเลยทีเดียว แต่ครูจะดึงออกของใครของมันกูก็ดึงออกนะ อ่ะ จากนั้นค่ะตามรูปไหนบริเวณที่หนึ่ง ไหนบริเวณที่หนึ่ง
บริเวณที่หนึ่ง
ไหนหนึ่ง
หนึ่งนี่
ไหนหนึ่งไหนหนึ่ง
เขาถามมัน
อันนี้ค่ะ
หนึ่งหนึ่งนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สอง
สองค่ะฝั่ง
สาม
สาม
สี่ อ่ะบริเวณที่หนึ่งดูเส้นสนามแม่เหล็กค่ะ สนามแม่เหล็กเป็นยังไง สีแดงเป็นไง
ไปค่ะ
สีฟ้าถูกป่าวะ สีฟ้าถูกป่าวะ สีฟ้าวางถูกไหม
ไม่ถูก
ถูกไหม
ใครก็ได้
ถูกไหม
ซื้อใหม่แล้ว
เออต้องเป็นมืออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกศรตามเล็บต่อไปสีเหลือง แบบนี้เห็นยังอ่ะบริเวณที่หนึ่ง ขึ้น สีแดงขึ้น เห็นเห็นสีแดงไหม ขึ้นสีน้ำเงิน ดูดีๆดูดีถ้าครูบอกบริเวณที่หนึ่งคุณไปดูบริเวณตรงกลางเส้นได้ไหม บริเวณที่หนึ่งอยู่ไหนอยู่นี่นี่คือสี่เหลี่ยมบริเวณนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณไปดูตรงนี้ได้ไหม
ได้
ดูตรงนี้ได้ไหมถ้าคุณถามบริเวณที่หนึ่ง
มันก็คือแค่ตรงช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ให้คุณดูแค่บริเวณช่วงนี้แค่นั้น ถูกป่ะคุณไม่ได้ถามสองสามสี่สักหน่อยคุณถามบริเวณที่หนึ่งอ่ะลูกศรบริเวณที่หนึ่งเป็นไง นี่ลูกศรบริเวณที่หนึ่งคุณก็ต้องก้มมาดูนิดนึงเห็นป่ะ หนึ่งขึ้นหรือลง
ขึ้น
สีน้ำเงินล่ะขึ้นหรือลง
ขึ้น
นี่ นี่
ขึ้น
ขึ้นถูกป่ะเพราะนั้นเวลาดูไม่ใช่ว่าดูข้างบนอย่างเดียวคุณต้องดูบริเวณของเขานี่บริเวณนี้ เห็นป่ะสนามแม่เหล็กขึ้นและขึ้นทั้งสองที่เลยแสดงว่าเอามาบวกกันเป็นศูนย์ไหม สนามแม่เหล็กบวกกันเป็นศูนย์ไหม อ่าไม่เป็นดังนั้นบริเวณที่หนึ่งไม่ใช่ศูนย์ ถูกป่ะบริเวณที่สองค่ะ สองอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมอ่ะ บริเวณที่สองสีน้ำเงินเป็นไง
ลง
สีแดง
ลง
ขึ้น
สีแดง
ขึ้น
ขึ้นค่ะ
ขึ้นอ่ะหนูต้องไปดูฝั่งนู้นอ่ะ สีน้ำเงินเป็นไง
ลง
สีแดง
ขึ้น
เออ สวนทางกันหักล้างกันถูกไหมสนามแม่เหล็กกลายเป็น
ศูนย์
บริเวณที่สาม
ลงค่ะ
สีแดงลงสีน้ำเงิน
ลง
ลง
ขึ้น เอ้ย ลงเหรอ
ลง
อ๋ออืมฝั่งนี้
เออดูดูบริเวณของตัวเองสิอย่าไปดูข้ามเลนครูถึงบอกไงว่าดูบริเวณตัวเองอ่ะสีแดงดูไหม
ลงค่ะ
สีน้ำเงิน
ลง
เอามาบวกหรือมาลบ เป็นศูนย์ไหม อ่ะไม่เป็นแล้วบริเวณที่สี่
อันนี้ลง
อ่ะสีแดงลง สีน้ำเงินขึ้น สนามแม่เหล็กสวนทางกันเอามาบวกหรือลบ
ลบกัน
เอามาลบกันสนามแม่เหล็กรวมกันเป็นเป็นศูนย์ ดังนั้นบริเวณที่สนามแม่เหล็กเป็นศูนย์บริเวณไหนชี้
บริเวณนี้กับ
สี่กับชี้ดีๆชี้ดีๆชี้ดี
สอง
สองอยู่ไหน สองอยู่ไหน อ่ะกับ
สี่
ไหนสองและสี่อยู่ไหน
อันนี้สอง อันนี้สี่
อ่าโอเคเดี๋ยวเอาคลิปวิดีโอไป ใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย